ตอนนี้เรามาแก้ไขลำนี้ครับจากที่ใบพัดแปดนิ้วผมเปลี่ยนมาเป็นเก้านิ้วแล้ว แต่ว่าผมก็ต้องเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย จุด จุดศูนย์ถ่วง ไม่ใช่จุดศูนย์ถ่วง ไอ้ที่ดึงหนังยางอย่างเงี้ย จากที่ทำไว้ตรงนี้ มันพอบิดเยอะๆแล้วผลปรากฏว่า ตัวโครงเนี่ยมันอ่อนไปมันก็เลยงอผมก็เลยเอามาใกล้ๆเอาแค่มาทดสอบดูว่า มันขึ้นได้ดีกว่าเดิมอ่ะ งั้นผมเล่นตรงนี้เลยดีกว่า ใช้ไอ้นี่นำไปก่อน
อ่า เออว่ะถ้าหยอดกาวร้อนโฟมมันจะละลายไหมเนี่ย น่าจะละลายอ่ะต้องไม่ให้โดนโฟมอะครับ จะทำไงวะเนี่ย ลืมเรื่องกาวร้อนเลยอ่ะ เดี๋ยวแก้ปัญหาทีหลัง
โฟมละลาย หยดเลยอ่ะโฟมละลายไปละ ตอนนี้ก็รอแห้งแล้วเราก็จะไปทดสอบกันต่อ เราก็ต้องลดหนังยางลง
อ่าอ๋อ เพื่อเวลามันชอบดีดออกไม่น่าจะดีดอะเดี๋ยวเราไปลองข้างนอก
ใช้หนังยางแค่สี่เส้นแล้วก็หมุนไปประมาณสักร้อยรอบ รถได้ให้อย่าไปชนอ่าชิบหายละ หมุนไปร้อยรอบ อ้าวเหี้ยบ้านเข้าบ้านเฉยเลย เฮ้ย เนี่ยแก้ไขเพิ่มก็คือเพิ่มน้ำหนักไปที่ท้ายแล้วก็ยกตรงนี้ขึ้น แล้วก็ งัดแรงยกด้านซ้ายให้มากขึ้นด้วย โอ้ยเชี่ยลมพัดน่ะอ่าลองอีกทีไม่มีลมละ โอ้ยโดนลมอีกแล้ว ก็ ถือว่า เอ่อยัง ก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องไปเล่นที่เวลาไม่มีลมอ่ะชัวร์สุดอ่ะตอนนี้เราจะลองปล่อยด้วยมือดูว่าเป็นไงตอนนี้ไม่มีลมแล้วไม่ขวางลมด้วยไป โอ้ยเชี่ยปีกหักไปนะ โอ้โหเวรกรรม เฮ้ยวันนี้มีแต่อุปสรรคพอละพรุ่งนี้ค่อยเล่น